สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่เหตุผลว่าทำไมเวสเตอร์การ์ดอาจสำคัญมากกว่าวาร์ดี้ในซีซั่นนี้ ถ้าจะบอกว่าทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้เนี่ยถูกขับเคลื่อนโดยเจมี่วาร์ดี้ก็คงไม่ผิดไปจากความเป็นจริงมากนัก แต่ดูเหมือนถูกกำหนดให้รับการสนับสนุนจากวาร์ดี้สอง นั่นก็คือยานนิกเวสเตอร์การ์ดนะครับ ซึ่งวาร์ดี้เนี่ยจะอายุครบ สามสิบห้า ปีในเดือนมกราคมปีหน้าแล้ว แต่ในเกมชนะ หนึ่งศูนย์ เหนือวูฟแฮมตันในเกมเปิดซีซั่นที่ผ่านมานะครับ เขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขายังมีพละกำลังแข็งแรง รวมถึงความคมกริบในการยิงประตูเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาครับ แต่วาร์ดี้คนนั้นก็คือเวสเตอร์การ์ดเนี่ยก็ถูกซื้อตัวมาร่วมทัพจิ้งจอกด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ เขาอาจจะเป็นคำตอบสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ที่สามารถพาทีมจบท็อปโฟร์เพื่อไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหนึ่งอย่างตั้งใจ โดยไม่พลาดพื้นที่ยุโรปดังกล่าวในช่วงปลายซีซั่นเหมือนตลอดสองฤดูกาลที่ผ่านมา เวสเตอร์การ์ดนะครับเพิ่งย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันมาสู่ทีมคิงส์สเตเดียมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ลงสัมผัสเกมแรกของ Premier League ในสีเสื้อของเลสเตอร์ซิตี้ โดยลงมาในฐานะตัวสำรองนะครับในนาทีที่ หกสิบสอง เมื่อโรเจอร์นั้นเปลี่ยนแผนการเล่นจากระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็น สาม ห้า สอง เพื่อปรับแผนในการเล่น เซนเตอร์แบ็กชาวเดนมาร์กวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับได้เพิ่มความแข็งแกร่งในด้านคุณภาพให้กับเลสเตอร์ซิตี้เป็นการเติมเต็มในส่วนที่หายไปให้กับทัพจิ้งจอกสยามได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดที่ผ่านมา ผู้เล่นของเลสเตอร์นะครับโดนปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้งอย่างต่อเนื่องตลอดที่ผ่านมา โดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้วนะครับจิ้งจอกสยามไม่สามารถใช้งานนักเตะอย่างเจมส์เมดิสัน ฮาร์บี้บรานและเจมส์จัสติน เนื่องจากพวกเขาทั้งหมดนะครับโดนปัญหาการบาดเจ็บลักพาตัวไป และนั่นคือหนึ่งในเหตุผลที่พวกเขาเนี่ยพลาดตำแหน่งท็อปโฟร์เพื่อลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอันเป็นเป้าหมายสูงสุดของสโมสรที่ต้องเล่นในรายการนี้อย่างสม่ำเสมอ โดยพวกเขานะครับสามารถจบอันดับที่ ห้า ห่างจากพื้นที่ท็อปโฟร์ไม่กี่แต้มเท่านั้นเองนะครับ โรเจอร์นายใหญ่จิ้งจอกสยามนะครับหวังว่าเขาจะไม่ผิดหวังแบบเดิมอีกครั้งหนึ่งในซีซั่นนี้ และก็เชื่อว่าคุณภาพจากนักเตะใหม่ที่จะเข้ามาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้เลสเตอร์จะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการได้เวสเตอร์การ์ดมาร่วมทีม โดยโรเจอร์กล่าวว่าผมรู้สึกดีใจมากๆ ที่ได้เห็นเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีม ผมรู้สึกว่าการมีเขาอยู่ในทีมทำให้เราเปลี่ยนเกมได้ เราสามารถเปลี่ยนโครงสร้างของทีมเราได้ โดยการต่อบอลอย่างแม่นยำขึ้นในครึ่งหลัง แล้วก็จากเขาลงสนามมานะครับ การลงมาในสนามของเขาเนี่ยทำให้ทีมของเรามีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ผมรู้สึกมีความสุขมากกับเขาเพราะว่าเนี่ยเขาสามารถทำดีมากเมื่อพิจารณาแล้วนะครับว่าเขาเพิ่งซ้อมกับเซาท์แฮมป์ตันได้ที่กว่าเองและยังไม่เริ่มต้นกับเราอย่างมากมายนักเขาได้แสดงความกล้าหาญอย่างยอดเยี่ยมเขาเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพจริงอยู่นะครับเขาอาจจะจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงความเร็วในเรื่องของเกมและการเล่นของเขาให้เข้ากับทีมของเราแต่เชื่อว่านั่นจะมาพร้อมกับเวลาแค่ให้เวลาเขาหน่อยเชื่อว่าทุกอย่างจะลงล็อกได้อีกไม่ช้าในขณะที่เวสเตอร์การ์ดนะครับยอมรับว่าเลสเตอร์เคยพยายามเซ็นสัญญากับเขาเมื่อ สิบแปด เดือนที่แล้วยืนยันว่าเขามีความสุขและสามารถรอได้ที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับเลสเตอร์ เขากล่าวว่าผมพร้อมกับการเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้กับเลสเตอร์หรือไม่ผู้จัดการทีมเป็นคนเลือกผมแค่รอคอยเวลาและมุ่งมั่นกับการฝึกซ้อมให้มากขึ้นกับเพื่อนร่วมทีมของผมในทีมของเลสเตอร์ซิตี้ เวสเตอร์การ์ดได้กล่าว สำหรับข่าวต่อมาครับ แฟนโหวตอัยวัฒน์ยอดเจ้าของทีมเป๊ปรั้งโค้ชสุดเจ๋งครอบที่สองครับสกายสปอร์ตครับสื่อดังเมืองผู้ดีเปิดให้แฟนๆโหวตในหัวข้อใครคือสุดยอดเจ้าของทีมฟุตบอลใน Premier League ยุคปัจจุบันและใครคือสุดยอดผู้จัดการทีมปรากฏว่าบิ๊กท็อปอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับเจ้าของเลสเตอร์ซิตี้และเป๊ปกวาร์ดิโอลาชนะโหวตตามลำดับสื่อดังอังกฤษนะครับเผยผลโหวตต้อนรับฤดูกาลใหม่ครับโดยมีการสอบถามครับถึงความคิดเห็นของแฟนๆในทางออนไลน์ว่าใครคือเจ้าของสโมสรที่ดีที่สุดผลปรากฏว่าผู้บริหารชาวไทยครับอย่างคุณท็อปแห่งเลสเตอร์ซิตี้ชนะโหวตไปด้วยคะแนน เก้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากผลงานสุดปังของดูฟ็อกที่ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับซีซั่นล่าสุดนะครับแล้วก็สดๆร้อนๆนะครับได้แก่แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ด้วยการบริหารที่ถูกใจกองเชียร์ต่อจากบิดาอย่างคุณวิชัยศรีวัฒนประภาที่เคยทำให้แฟนๆจิ้งจอกสีน้ำเงินเนี่ยได้ริมรสกับคำว่าแชมป์ Premier League มาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แฟนบทคุณอัยวัฒน์ยอดเจ้าของทีมซึ่งเป๊ปนะครับรั้งโค้ชสุดเจ๋งส่วนคล็อปนั้นตามอันดับที่สอง นอกจากนี้นะครับยังมีการเปิดบทว่าใครคือยอดผู้จัดการทีมอีกด้วยซึ่งผลปรากฏว่าเป๊ปครับแห่งแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเป็นอันดับหนึ่งด้วยผลคะแนน สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ ตามมาด้วยเจอร์เก้นคล็อปจาก liverpool ครับ สิบแปดจุดแปดแปด แล้วก็มาเซโร บิเอลซาที่เพิ่งต่อสัญญากับลีด เจ็ดจุดหกเจ็ด ในขณะที่โทมัสทูเคิลนะครับเทรนเนอร์แชมป์ยุโรปจากเชลซีรั้งอันดับที่หกเหนือโซชาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้อันดับที่สิบส่วนมิเกล อาร์เตต้าครับนายใหญ่อาร์เซนอลนั้นอยู่อันดับรองสุดท้าย สำหรับข่าวต่อมาวาร์ดี้ชมแนวรับมีส่วนสำคัญให้ทีมชนะวูฟเจมี่วาร์ดี้นะครับชื่นชมแนวรับของทีมนะครับในการช่วยป้องกันประตูจนทำให้จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เก็บชัยชนะเหนือวูฟแฮมตันวันเดอร์สในเกมของ Premier League นัดเปิดฤดูกาลที่คิงเวิร์สสเตเดียม อดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษรายนี้นะครับยิงประตูเดียวของเกมช่วยให้เลสเตอร์ซิตี้นั้นเปิดบ้านเอาชนะหมาป่าในศึกมิดแลนด์ดาร์บี้แมตช์ในวันเสาร์ที่ผ่านมาครับหลังจากที่จบเกมเนี่ยวาร์ดี้ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของสโมสรด้วยการยกย่องเพื่อนร่วมทีมทุกคนทุกคนเนี่ยอยากทำประตูให้ได้ทุกเกมแต่มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกเจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดใน Premier League ของสโมสรกล่าวผมดีใจนะครับที่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดแล้วก็ต้องปรบมือให้กับริกกี้ที่เปิดบอลได้อย่างยอดเยี่ยมเกมรับเรานะครับทำได้ดีมากพวกเขาสามารถช่วยป้องกันประตูในทุกวิถีทางเราเริ่มต้นได้ดีในปีนี้ และเราเนี่ยกำลังมั่นใจนี่คือ Premier League การได้สามแต้มพร้อมคลีนชีทนะครับมันยอดเยี่ยมที่สุดและเรากำลังมองไปที่เกมต่อไปเราอยากชนะทุกเกมและเรารู้ว่าถ้าเราอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเราจะชนะได้แม้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกนัดแต่เรามั่นใจกันไปเรื่อยๆนอกจากนี้นะครับวาร์ดี้ยังคงมั่นใจฤดูกาลนี้นะฮะว่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดอีกครั้งหนึ่งของสโมสรครั้งแรกเนี่ยเราทำได้ดีมากแล้ว เจ้าของเสื้อหมายเลขเก้ากล่าวเราสร้างโอกาสได้หลายครั้งแม้ครึ่งหลังเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เล่นเกมรุกมากเพราะว่าวูฟแฮมตันเองเนี่ยเดินหน้าหาเราแต่เกมรับเรานะครับก็สามารถทำได้ดีมันแสดงให้เห็นว่าเราทำได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับ เราหวังว่าเราจะทำแบบนี้ไปตลอดฤดูกาลเราเป็นทีมที่เล่นได้อย่างหลากหลายระบบเราซ้อมมาทุกแผนและผมคิดว่าทุกคนนะครับเข้าใจหน้าที่ของตนเองดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะต้องเล่นในระบบไหนในเกมเดียวทุกคนก็พร้อมทำตามเจ้านายสั่งวาร์ดี้ได้ปิดท้าย สำหรับข่าวต่อมา เว็บไซต์ออนไลน์สื่อดังเชื่อมั่นว่าเจมส์ แมดิสันนะครับเพลย์เมคเกอร์ตัวกลั่นของเลสเตอร์ซิตี้นะครับจะอยู่กับสโมสรต่อไปอย่างน้อยจนจบซีซั่นอย่างแน่นอนครับ ตลอดซัมเมอร์นี้นี่อาร์เซนอลตกเป็นข่าวคราวอย่างหนักกับพวกเขาต้องการดำเนินการในการคว้าตัวเจมส์แมดิสันมาปั้นเกมอย่างไรก็ตามนะครับความเป็นจริงแล้วในแข้งคนสำคัญของเดอะฟ็อกพร้อมด้วยสัญญาผูกมัดลากยาวถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่ง่ายเลยที่เจรจากับเลสเตอร์ซิตี้หากพวกเขาทำได้จริงนะครับต้องจ่ายหนักเท่านั้นเหมือนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เชลซีเคยเปมาแล้วในสมัยดิวแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็เบนชิเวลเมื่อสัปดาห์ก่อน เบรนแดน โรเจอร์นะครับผู้จัดการทีมได้ออกให้สัมภาษณ์ว่าแมดเดอร์นะครับจะไม่ย้ายไปไหนอย่างแน่นอนและด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่ตอนนี้เลสเตอร์นั้นเนี่ยดูดีกว่าอาร์เซนอลทำให้เชื่อว่าสตาร์ชาวอังกฤษรายนี้จะอยู่ที่คิงเวสต่อไป ทางเว็บไซต์ดังกล่าวนะครับหันราคาของเจมส์แมดิสันอยู่กับทีมของเลสเตอร์ซิตี้ที่เรทราคาแทงห้าจ่ายน้อยกว่าหนึ่งไม่รวมทุนเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ